สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวสินค้าของ Tree Shop Voice นะครับ ว่ากันเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยดีกว่า เผอิญว่ามันเป็นงาน งานหนึ่ง ที่ผมจะพูดว่ายังไงดี แต่มันต้องรีวิว ตัวนี้มันต้องรีวิวเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นผลงานชิ้นเอกของเพื่อนผมเองนะครับ แล้วมันก็ฝากมารีวิว เราก็จะรีวิวให้มันนะครับ อันนี้เป็นงานราดนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เป็นงานราดกับผมไม่ได้สตังค์นะจ๊ะ กับผมไม่ได้สตังค์นะจ๊ะ แต่ก็มาดูกันแล้วกัน จะทำให้เต็มที่ขอกำลังใจนะครับ กดไลค์ กด sub กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้เป็นกำลังใจแก่ตัวผมด้วย เรามาดูกันเลย มันคืออะไรในกล่องนี้นะครับ นี่กล่องมาเป็นแบบนี้ เลยนะครับ ทำดูดีมากนะ ผมไม่รู้ว่ามันทำ เหมือนแบรนด์อะไร แต่ผมกรีดไปเรียบร้อยแล้ว กรีดเรียบร้อยแล้ว แกะดูเลย โอ้โห ยังไงครับ ข้างในยังมีแพ็คอีกแพ็คหนึ่ง นี่ครับ ใครอยากได้สั่ง ใครอยากจะสั่งซื้อนะครับ กดตาม ไอ จี ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ งานของบริษัทนะครับ แพ็คมาค่อนข้างดีครับ Sapphire นะครับ จริงๆแล้วผมรู้มาอยู่แล้วว่าแพ็กเกจข้างในมันคืออะไรนะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆดูว่าบริษัทเขาแพ็คมาดีมากนะครับ ตั้งแต่กล่องในกล่องนอก ฟอยล์กันรอย ฟอยล์กันกระแทกนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ตัวสินค้าข้างในก็จะห่อภาพนี้ ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม แต่ว่าผมจะไม่แกะตัวนี้นะครับ ผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ เป็นตัวอย่างของบริษัทเขาแกะมาให้ดู นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะตั้งนี่คือ กระเป๋า สำหรับใส่มือถือ นะครับ ใส่มือถืออันเดียวโดดๆเลย นี่สายมันดูดีมาก มีสายอีกแบบนึงนะครับ เป็นสายผ้าผมไม่ได้เอามาให้ดู ถามว่าทำไมต้องมีกระเป๋าใส่มือถือ ทั้งๆที่เราก็พกมือถือใส่กระเป๋ากางเกง กระเป๋าหลัง แล้วก็กระเป๋าส่วนตัวอยู่แล้ว ผมจะบอกให้ฟัง กระเป๋ามือถือตัวเนี้ย มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปัญหาฟิล์มแตก จอแตก คือหลายๆคนเนี่ย สมัยนี้ต้องบอกไว้เลยว่ามือถือเนี่ยมันแพงมากขึ้นกว่าเดิม iPhone เอส ยี่สิบสี่ Ultra เอ้ย นู่นนี่นั่น ไอ้พวกเรือธงนะครับ ไอ้พวกเรือธงเนี่ย สองหมื่นกว่านั่นแหละครับ ติดฟิล์มมาไม่ถึงสามวันอย่างเงี้ย ลูกค้าไปกระแทกแตก ลูกค้าวางแรงแตก ออกจากลิฟต์คุณเดินชนแตก มึงเล่นเกม มึงออกจาก บี ที เอส มึงไม่ดูคนเดินผ่านแตก ตอบโจทย์ครับตัวนี้ เพราะอะไร เพราะว่า มันทำมาเพื่อใส่มือถือเครื่องเดียวเท่านั้น คุณไม่มีสิทธิ์ใส่อย่างอื่นได้ ผมเอามือถือมาให้ลอง อ่ะ ดูนะครับ เห็นไหม มันใส่มือถือได้เครื่องเดียว แล้วมันใส่อย่างอื่นไม่ได้ แล้วที่สำคัญคือกระเป๋าใบนี้ ถ้าเครื่องคุณมีฝุ่นนะครับ คุณดึงขึ้นมาฝุ่นมันจะหายไป รู้ไหมเพราะอะไร เพราะข้างในกระเป๋าเนี่ย มันมีกำมะหยี่อยู่ เห็นไหมครับ มันมีกำมะหยี่อยู่ด้านในนะครับ กำมะหยี่เนื้อดีนะครับ ขอบอกเลย ด้านหลังครับ ด้านหลังตรงนี้คุณสามารถพกนามบัตรและเศษตังค์ได้ นี่ครับ เปิดออกมานะครับ นี่ มีช่องใส่ตังค์ ช่องใส่นามบัตร บัตรโน่น บัตรนี่ บัตรนี่ บัตร บัตรหนี้ครับ บัตรที่พวกมึงเป็นหนี้ครับ อันนี้ใส่ตังค์ได้นะครับ แต่ใจจริงนะครับ ผมอยากให้เขาทำเป็นซองใส่เหรียญบาทสักนิดนึงก็ยังดีนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือโลโก้ Sapphire เนี่ย เนี่ยโลโก้ Sapphire ไม่สมควรมาเขียนตรงนี้นะครับ อันนี้คือข้อเสนอแนะนะ ไม่ได้ด่านะครับ เพราะคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์กับผมไม่ได้สตังค์นะจ๊ะ ผมทำให้ฟรีๆ เพราะฉะนั้นกูด่าได้นะครับ เนี่ย Sapphire เนี่ยนะครับ ผมแนะนำนะ คุณไปสกรีนบนตรงนี้ดีกว่า สวยกว่าเยอะ คุณมาสกรีนตรงเนี้ย หนังหมดราคาจริงๆ แล้วไอ้ร่องเสียบบัตรเนี่ยทำใกล้กันเกินไป ดึงลำบาก เนี่ย ดึงลำบาก แล้วมีโอกาสที่ตรงเนี้ยจะขาดด้วยนะครับ ต้องเข้าใจร้าน ต้องเข้าใจช่องนิดนึงนะครับ ผมเป็นคนที่รีวิวของทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ ถูกเป็นถูก ผิดเป็นผิด ดีเป็นดี ไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อกระเป๋าใบนี้ หรือเป็นเจ้าของกระเป๋าใบนี้นะครับ ไปสั่งซื้อได้ตามที่ผมทำ description ไว้ในใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าลืม เข้าไปแวะเวียนดูกระเป๋าใบนี้สักนิดนึงสำหรับใครอยากซื้อให้พ่อให้แม่นะครับ เอาแปลว่าถ้าตังเหลือนะ ก็ไปซื้อซะ แต่ถ้าอยากซื้อของแบบนี้แล้วราคาถูกนะครับ ก็ไปสั่งร้านตี๋ไอโฟนได้นะฮะ เขามีขายอยู่หกใบครับ ทุกวันนี้ยังตั้งอยู่เลยครับหกใบเนี่ยขายยากเหลือเกิน ก็เลยมาทำรีวิวให้ ถ้าชอบก็อย่าลืมไปสั่งในเว็บไซต์กันนะครับ หรือแวะไปหาผมที่ดอนเมืองได้นะครับ มีขายอยู่เหลืออยู่แค่หกใบเท่านั้นนะครับ สวยนะครับ ของจริงสวย สวยกว่าในคลิปอีกนะครับ หนังเนื้อดีเลย พรีเมียมมากๆ แต่ผมไม่ผมเป็นคนบอกไว้ก่อนนะครับ ผมเป็นคนดูไม่เป็นว่ามันคือหนังแท้หรือหนังเทียมดูเป็นอย่างเดียวคือหนังหมูครับ กินประจำนะฮะ แล้วที่สำคัญนะครับ มันจะหมดปัญหาเรื่องจอแตก ฟิล์มแตก อีกต่อไปนะครับ แต่ผมเชื่อว่าต่อให้พวกคุณมีกระเป๋า พวกมึงก็ถือโทรศัพท์เล่นกันอยู่ดี <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีจ้า